สาระที่ 1 การดำรงชีวิตและครอบครัว มาตรฐานง 1.1 ป 3/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงาน ป 3/3 ทำงานอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการทำงานด้วยความสะอาดรอบคอบและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ชั่วโมงการงานอาชีพวันนี้ เราจะมาประดิษฐ์ของใช้จากจานกระดาษกันค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปประดิษฐ์ได้นั้น ขั้นแรกของการทำงานประดิษฐ์ทุกครั้ง เราจะต้องทำการวางแผนและก็ออกแบบชิ้นงานกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนการทำกระเป๋าใส่อุปกรณ์จากจานกระดาษกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะที่นักเรียนจะทำ เราก็ต้องมาเลือกก่อนว่าเราจะใช้ จานกระดาษอันไหนนะคะที่เป็นตัวพื้นนะคะ เวลาเราทำเนี่ยเราจะประกบออกมาเป็น2ด้านแบบนี้ ถ้านักเรียนจะเลือกใช้สีเหลืองเป็นพื้นหลังก็ให้เอาสีเหลืองพักไว้ เราก็จะมาตัดสีฟ้ากัน ทีนี้เวลาเราตัดนะคะ เราก็จะมาดูว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของจานกระดาษเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ อย่างจานกระดาษของคุณครูเนี่ยขนาดประมาณ 18 เซนติเมตร ครึ่งหนึ่งก็ 9 เซนใช่ไหมคะ แต่ทีนี้การที่เราจะทำกระเป๋าใส่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะต้องให้มันมีความลึกนิดนึง แล้วก็จะเลยขึ้นไปเกินครึ่งประมาณสัก 2-3 เซนนะคะ ของคุณครูเลยขึ้นไป 2 เซน วัดอยู่ที่ 7 เซน เราก็มาวัด 7 เซน วัดเสร็จแล้วก็ขีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าด้านนี้จะสกปรกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดแล้วใช้สีขาวที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะใช้ด้านที่มันใหญ่อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาถึงตอนที่ เอามาลองทาบประกบดู ก็จะเกิดเป็นรูปร่างคล้ายๆกับกระเป๋าแล้ว ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะประกอบกันนะคะ ถ้าใครไม่มีกาวร้อนนะคะ ที่จะต้องใช้กับปืนกาวแบบนี้ นักเรียนสามารถใช้เป็นกาวที่เป็นกาวสารพัดประโยชน์แบบนี้ได้นะคะ แต่เพื่อความคงทนนะคะ คุณครูก็จะขอใช้กาวร้อนนะคะ นี้เราก็มาประกอบเลย กดให้แน่นนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ นักเรียนจะต้องทำการออกแบบในใบงานที่คุณครูให้ไปก่อนนะคะ ว่าจะตกแต่งออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน อันนี้เนี่ยคุณครูได้ออกแบบไปแล้วนะคะ ว่าคุณครูเนี่ยจะทำการ ตกแต่งด้านหน้ากระเป๋าให้เป็นรูป ดอกไม้นะคะ โดยมีกิ่งไม้นี่คุณครูก็จะใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ ก็คือกิ่งไม้แห้ง มา ใช้ประกอบการทำนะคะ อันนี้เราก็ลองวางดูก่อน เดี๋ยวคุณครูจะติดประมาณ 4 กิ่ง พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ กิ่งนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้คุณครูไปตัดกระดาษมาแล้วนะคะ จะทำเป็นดอกไม้นี่แหละ กระดาษที่คุณครูมีนะคะ จะตัดยังไงให้มันกลมแบบนี้นะคะ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคง่ายๆนะคะ เวลานักเรียนตัดกระดาษนะคะ ให้ใช้ เหรียญในกระเป๋าสตางค์ที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะมาทำ เกสรดอกไม้จะเป็น รูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการนักเรียนเลยนะคะ ที่เป็นกาวแบบ ติดกระดาษทั่วไปนะคะ กาวลาเท็กซ์ ทีนี้กิ่งของ ไม้เนี่ยนะคะ มันมีความแข็ง ถ้าเราใช้กาวลาเท็กซ์ปกติเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ กาวร้อน เดี๋ยวคุณครูจะเอาใบเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มนะคะ ใบก็คือทำการตัดมาแล้วใช้กระดาษสี ถ้านักเรียนไม่มีกระดาษสีอยู่ที่บ้านนะคะ ให้ประยุกต์ใช้กระดาษสมุดแล้วมาระบายสีเอาก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ชิ้นงานของเราเนี่ยก็ ถ้านักเรียนดูแล้วพึงพอใจนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมาทำการ ติดเชือกกันนะคะ เชือกนี้นักเรียนจะใช้เป็นไหมพรมเปล่าๆก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยครูใช้ไหมพรมนะคะ3เส้นมาถักเปียให้มันเกิดความหนามากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบนะคะ สายห้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ อุปกรณ์เพิ่มนะคะ ตาไก่นะคะ ในการ เจาะรู เราจะเจาะจากตรงด้านข้างนี้นะคะ เจาะเลย ได้แล้ว1รูนะคะ เจาะ2รูนะคะ เพราะว่า เราจะ ใช้ สองข้างนะคะ เห็นไหมคะ ได้รูแล้ว ถ้านักเรียนไม่ติดกาว วิธีง่ายๆนะคะ เราจะใช้ไม้มาผูกเป็นปม พอมันเป็นปมปุ๊บ เวลาเราแขวนของเนี่ยมันก็จะ อยู่แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้กระเป๋าไว้สำหรับใส่อุปกรณ์แล้วนะคะ อุปกรณ์เราใส่ได้หมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการทำกระเป๋าใส่อุปกรณ์จากจานกระดาษไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เอามาส่งคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วิชาการงานอาชีพก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ